เฮ้ย ลงจากรถ
อ้าวลงจากรถอีกอ้าว
ความหล่อไม่มีเลย
ครับ
ตอนนี้ไอ้นี่ไม่ดีด้วยไอ้ตา
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปว่าเขาอันนี้พี่ๆเขาก็นั่งรอผู้โดยสาร
ใช่ครับ
หรือว่ารอมีเรื่องฮะยังไงฮะ
เปล่าครับไม่ใช่ครับ
อ๋อครับผมขอเชิญท่านผู้โดยสาร
ผมว่าเหมาะ
ฮะ
ผมว่าเหมาะเลย
เดี๋ยวเลย
ดี ถ้าทางจะได้อาชีพอีกอาชีพแล้ว สวัสดีครับวาไรเต้นวันนี้เรากระโดดโลดเต้นมาที่วินมอเตอร์ไซค์ซอยเคหะชุมชนคลองเตยแน่นอนที่สุดครับเราจะมาสัมผัสใกล้ชิดชีวิตคนขับวินหรือพี่วินขวัญใจของผู้โดยสารขวัญใจคนเดินดินทุกตรอกซอกซอยทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดนะครับทีมงานไปค้นข้อมูลบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีวินมอเตอร์ไซค์เกือบเกือบ หกพัน วินที่ซอยเคหะชุมชนคลองเตยนี่คือหนึ่งในเกือบ หกพัน นี่แหละครับเราจะมาสัมผัสกับชีวิตของคนที่มือจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์หัวใจอยู่ที่ผู้โดยสารแลกเหงื่อแลกความสามารถแลกประสบการณ์ในการทำงานบนท้องถนนรับใช้ประชาชนคนโดยสารครับ
พี่เต้นไม่เคยขับมาก่อนเนาะ วินเนี่ย
ขับวินโอ้ขับวินจริงๆจังมืออาชีพไม่มีแต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์นะไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้กลับไป ใต้เนี่ยบางทีเจอมอเตอร์ไซค์ก็ยังคว้ามาขับเลย
แต่วันนี้พี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ต้องมา มาทำอะไร
คือผมทำรายการนี้มาสี่ห้าเทปแล้วนะ ถ้าผมไม่รู้นี่ก็แปลกแล้ว
อ่ะอย่างวันนี้มาวินปกติสี่ห้าตอนก่อนก็จะมีคนมาประกบคู่พี่เต้นใช่ไหม
ครับ
เออวันนี้ก็มีเหมือนกัน
ต้องมีนะ
เราขอ พาเปิดตัวน้องเบลฮะ
อ่ะเปิดตัวพระเอกของเรานะครับนี่คือคนขับวินมอเตอร์ไซค์ตัวจริงเสียงจริงประจำวินนี้ชื่อ
เบลครับ
ชื่อน้องเบลนะฮะ
ใช่ครับ
ชื่อจริงชื่อจิงกะเบล
ชื่อวัชระวงศ์จิตสุวรรณครับ
วัชรพลโอ้โหชื่อเพราะซะด้วยอันนี้คือที่ทำงานนี่ออฟฟิศเลยนะแล้วก็มีพี่ๆขับวินกันเยอะพาพี่ก็ไปดูหน่อย
ใช่ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือสมาชิกวินมอเตอร์ไซค์ของเคหะชุมชนคลองเตยอันนี้ไงนี่คืออัตราค่าโดยสารนะครับซึ่ง มันชัดเลยสายสี่สิบห้าบาท โลตัสยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ตึกใหม่ยี่สิบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือเป็นที่รู้กันอันนี้พี่ๆเขาก็นั่งรอผู้โดยสาร
ใช่ครับ
หรือว่ารอมีเรื่องฮะยังไงฮะ
เปล่าครับไม่ใช่ครับ
อ๋อครับผมรอผู้โดยสารนะฮะครับครับ อันนี้นี่วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยไอ้ตัวเบลนี่อายุยี่สิบเอ็ดน้องเล็กของวินป่ะ
ใช่ครับเขามีอายุหมดแล้วพวกนี้
เออหน้าตามีอายุนะฮะ
ใช่ครับผมเด็กที่สุดในวินแล้วครับ
นอกจาก อ่านอกจากมีอายุแล้วแนะนำว่าอย่าไปมีปัญหากับเขาด้วย
ใช่ครับ
อ่ะมาทางนี้สวัสดีครับพี่ครับ คนนี้เหรอ <laughs> เด็กเปรี้ยวเด็กเปรี้ยวนี่นี่นี่คือลำดับคิว
ใช่ครับ
อันนี้คือเช้ามาปั๊บเนี่ย
ต้องมาแฝงเบอร์
อย่างของเบลนี่สามสิบเอ้าอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับสามสิบนี่ครับ
อ๋ออยู่นี่สามสิบเอาเป็นว่าพอมาปั๊บสมมุติว่าคนขับวินใครมาเป็นคนแรกก็หาเบอร์ตัวเองสมมุติสามสิบโป๊ะแขวน
ใช่มาแฝง
ปั๊บเข้าไป หมายความว่าผู้โดยสารคนแรกมาสามสิบออก อันนี้เป็นที่รู้กัน
นะครับ
เราต้องเอาอันนี้ไปเหรอ
ไม่ต้อง รอเข้ามาแล้วก็ค่อยมาใส่ใหม่
อ๋อหมายความว่าถ้าเบลจะออกรถเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาอันนี้มาเฮ้ยต่อคิวอื่นไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรอกลับมา
ใช่แล้วก็มาใส่ใหม่ใส่เริ่ม
กลับมาถึงปั๊บก็เสียบเอาไป
ใช่ต้องรอให้รถเข้ามาแล้วถึงจะมาแฝงเราได้
ไม่ใช่ว่ามาครึ่งทางแล้วก็เคลี้ยงอันนี้มา
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เออต้องมาเสียบเอาเอง
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ครับผม
ทางหลักๆที่ผู้โดยสารวินนี้เข้าไปส่วนใหญ่เข้าไปตรงไหนฮะ
สายสี่แล้วป้ายกรมศุลแล้วก็ ป้ายตรง
อันนี้คือสามจุดใหญ่ๆ
ใช่
ส่วนใหญ่เข้าไปกันตรงนั้น
ใช่ครับ
เบลพาพี่ทัวร์หลักๆได้ไหมอย่างจากตรงเนี้ยไปสายสี่
ได้ครับพี่
ลองดูนะ
ได้ครับพี่
ใครจะขับ
พี่อะไร
ให้พี่ขับ
ได้
เบลรู้สึกเสี่ยงไหม
ไม่เสีย
โอเคมาทีมงานก็เตรียมมอเตอร์ไซค์ไว้ให้พี่คันแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะลองขับดูก่อน
ได้ครับพี่
เบลบอกทางนะเอาละ
ได้ครับ
เอ้ยถ้าพี่ใส่หมวกกันน็อกผมจะเสียทรงไหม
ไม่เสียครับ
แน่นะ
รออยู่แล้วครับ
โอ้โหปากหวาน เบลนี่พูดจามีเหตุผล
หัวไม่ได้ไม่หมวก
ได้ได้ได้
เห็นมันหัวมันโล่งๆมันเลยแบบ
หัวมันลาน
เอาโทษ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 
เออมันเกาะหมวกไม่ติดไม่มีดอก
นี่พี่ขับพี่มีกุญแจแล้วเหรอ
พี่ไม่มีสิ
อ๋อได้เดี๋ยว
เป็นหน้าที่น้องต้องเอามาให้ ครับผมขอบคุณมากครับ ใช่ครับมาขับมอเตอร์ไซค์ฮะระวังรถครับระวังรถอ่าขึ้นเลยเบล
แฟนคลับทักตลอดพี่จะได้ออกไหมครับเนี่ย
ก็มันก็ต้องไปตามวิถีทางเรามีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ได้ได้เย้
อ่านี่ ใจเย็นเบล
นี่ เด็กซิ่งมอไซค์เก่า
ก็พอได้พอได้ต่างจังหวัดเด็กขับมอเตอร์ไซค์เป็นทั้งนั้นแหละพี่ดูวินให้ด้วยนะเดี๋ยวผมมาอย่าให้มีปัญหานะพี่นะโอเคโอเควางใจได้ เอาไปเบล ตรงมาเรื่อยๆนะครับเราจะไปอู่รถเมล์สายสี่ข้างหน้าเป็นวันเวย์ไปไม่ได้เลี้ยวซ้าย นี่นะครับแล้วก็ มาจนใกล้ๆจะถึงปากซอยแล้วล่ะ คือถ้าเป็นผู้โดยสารปกติทั่วไปก็ไม่ต้องแนะนำเส้นทางอะไรกันโอ้นี่แผงขายหนังสือพิมพ์นะครับไม่เจอกันนานแล้วนะฮะหนังสือพิมพ์เนี่ยข้างหน้ามันมีอีกวินหนึ่งเหรอเบล อ๋อซึ่งถ้าเป็นมีวินอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเราไปรับผู้โดยสารจากวินเขาไม่ได้มีปัญหาเลย ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลย อ๋อซื้อเรื่องนี่คือหมายความว่ามาเอาเรื่อง อ๋อแต่ว่าภาษาจิโกแถวนี้เขาเรียกซื้อเรื่อง เฮ้ยเบลพี่ว่าตรงนั้นไม่ใช่วินนะตรงนั้นมันเจ้าหน้าที่เขาอะ เอ้าแล้วเมื่อกี้ทำไมบอก พี่ว่ามันเป็นวินไม่น่าจะใช่วินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออมันเจ้าหน้าที่เขา สายสี่คืออยู่ไหน อ๋อสายสี่อยู่นี่ ได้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  สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถ่ายรายการครับไม่ได้ข้ามวินนะ
โอเคครับผม
มาถ่ายรายการถ่ายรายการอ่าอย่างนี้คือถ้ามาส่งที่อู่สายสี่เนี่ย
ใช่ผมจอดนั่นแหละ
คือมาส่งตรงนี้
ใช่
แล้วเบลก็ต้องกลับไปรถเปล่าๆ
ใช่จอดรถเปล่า
กลับวินเคหะ
ใช่ครับผม
มารับผู้โดยสารแถวนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้ารับผู้โดยสารแถวนี้พี่ก็เขวี้ยงด้วยถ้วยข้าวเลย
ใช่ช่วยข้าวเลย
ให้ให้ให้ครับ
ถือว่าผิดกติกา
ใช่ครับ
ให้นะ
ถ้าผมไปวินเขาเขาก็ต้องให้ผมมาด้วย
อ๋อแต่ว่าทางที่ดีคือต่างคนต่างรับ
โอเค เปล่าครับ ถ้ามันมีผู้โดยสารยืนอยู่
อ่า
อาสาบ้านรับได้เพราะว่าเรากลัวผู้โดยสารไปสายถ้าไม่มีที่วินนะถ้าไม่มีใครอยู่ที่วิน
อ๋อนี่นี่แบบมืออาชีพ
แล้วแต่ใช่แล้วแต่บางวิน
อ่าเยี่ยมพี่เยี่ยมเยี่ยม
จะไม่กล้ากันจะเราเรากลัวผู้โดยสารจะไปทำงานสาย
นี่ ความเป็นมืออาชีพ
ใช่ครับใช่ครับ
เรารับผิดชอบต่อผู้โดยสารแต่ว่าถ้าโดยหลักทั่วๆไปเนี่ยก็วินใครวินมัน
ใช่ครับ ใช่บางทีบางทีผมไปวินเขาไม่มีคนอยู่ผมเขาบอกอ่างั้นรับได้เลยเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้น
อ่า ครับ แล้วกะลงอยู่นี่เลยเหรอพอพี่เขาพูดดีลงอยู่เลยเหรอ ไปไป
เอาแบบที่เราขับดิ
อ่า
บอกพี่เขาว่าแบบผ่าไฟแดงปุ๊บปั๊บปั๊บแบบนั้นน่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาแบบที่เราขับดิ
พี่อย่าพี่อย่าไปยุมันดิ
มันทำแบบนั้นนะพี่ต้องเห็นเอาแบบ
ไม่เอาทีแรกขากลับผมกะให้นี่ขับ พี่พูดเนี่ยผมขับเองดีกว่า โอเคนะพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากไปแล้วไปกับวินนะพี่นำนะ
ใจนะว่าไม่ให้เบลขับอ่ะ
เออพี่ขับเองดีกว่า มั่นใจขึ้นมากเลยไป
เมื่อกี้เจอวินกลัวกลัวไหมกลัวกลัว
ไม่ได้กลัวแต่ว่าต้องรีบเข้าไปบอกก่อน
ใช่ต้องไปบอกเขาก่อน
เออเพราะว่าเดี๋ยวแล้วเรามาแปลกด้วยเพราะว่าคนใส่เสื้อวินเนี่ยนั่งซ้อนแต่พี่เป็นคนขับแล้วผ่านวินอีกวินหนึ่งก็เพื่อให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่นทักทายเขาหน่อย เพราะว่าไม่แน่เดี๋ยวเกิดว่าพี่ต้องลองขับส่งผู้โดยสารผ่านไปแถวนั้นอีกอ่ะ
อ่า
เออเขาจะได้เข้าใจ
เรา save ตัวเองไว้ก่อน
ก็ควรนะ
แต่ถ้าที่จะขับวินเนี่ยมันก็ต้องมี costume
ใช่
มาตอนนี้เป็น
เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันเอาจริงว่ะ
อ่า
เฮ้ย
เอาจริง
เพื่อให้สมจริง
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบแบบหุ้ยตื่นเต้นแบบในรายการอื่นๆนะ
ไม่แล้วก็
อันนี้ผมเพิ่งเห็นจริงๆ
ผมว่าเหมาะ
ฮะ
ผมว่าเหมาะเลย
เฟี้ยวเลย
เฮ้ย
หุ่นดี จริงๆ
เฮ้ย
ปึ๊กๆเลยนะเฟี้ยวเลย
เหรอ อย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
เออถ้าทางจะได้อาชีพอีกอาชีพแล้ว
ถนนใหญ่นะพี่
ถนนใหญ่พี่มานิดเดียวเอง
เลี้ยวขวาออกไป
แล้วแต่เราจะไปทางนี้ก็ได้
ใช่
ไปทางนี้ก็ได้
ไม่เดี๋ยวต้องไปทางที่คนปกติเขา ปกติเขาไปกันอ่ะ
ไปปกติก็ไปรอบนอกไง
ไปถนนใหญ่
ใช่
ได้
สวัสดีครับ
ตึกใหม่ ตึกใหม่เนี่ย
ตึกใหม่คือตรงไหน
ก็เลยอู่รถเมล์สายสี่วิข้ามไฟแดงไป เดี๋ยวเขาบอกทาง
ได้ผมไปได้พี่ไปเลย
ไปไหม
ไปอ่ะ
เสียวไหมพี่เต้น
อ่ะไปเสียวอะสบายสบาย
เสียวไหม
พร้อมพี่บอกทางนะโอเค ไปแล้วครับนี่คือ ผู้โดยสารคนแรกของวันนี้นะครับ เอาละไปละ ปกติทำงานกี่โมงครับพี่ แปดโมงครึ่งเอาออกเวลานี้นั่งมอเตอร์ไซค์ก็สบายๆนะพี่นะ แล้วรู้จักกันไหมพี่กับพวก ที่ขับวินเนี่ย อ๋อ คนตะเกียเบลอะนะ อ่าเพราะว่าเราก็ถือว่าคนบ้านเดียวกัน อยู่ละแวกเดียวกัน อ่านี่ผ่านพักพวกเนี้ย ทักทายกันทักทายกัน อ่าเมื่อกี้ผมมาคุยกับวินนี่แหละ เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจว่าเรามาถ่ายรายการ ครับ ไปไงต่อพี่ เอารอไฟแดงนะ ต้องรอไฟเขียวก่อนไหมหรือตรงไปเลยพี่ <laughs> พี่ไม่ชอบอะไรตื่นเต้นเหรอ เฮ้ยใจใจเย็น สวัสดีครับ มาส่งผู้โดยสารครับ ผู้โดยสารเป็นสาวงามประจำเคหะคลองเตย <laughs> จอดท้ายรถปิกอัพนี่นะ โอเคครับ เรียบร้อย ส่งถึงที่บริการฟรี ยินดีครับ ทำงานให้สนุกนะพี่นะ บ๊ายบาย ขากลับให้มารับกี่โมง <laughs> เอาละครับเราส่งผู้โดยสาร คนแรกของวันนี้และคนแรกของชีวิตผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับก็เข้าใจว่าต้องไปยูเทิร์นตรงไฟแดงนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการรับส่งผู้โดยสารคนแรกผมลองถามแซวผู้โดยสารไงติดตรงแยกศุลกากรตรงไปเลยไฟแดงก็ถึงที่ทำงานแล้วเหลืออีกสักประมาณสักเกือบสี่สิบวินาทีไฟแดงมันขึ้นถามว่าฝ่าไปเลยไหมแกบอกอย่าเลยพอผมจอดปั๊บแกบอกเออหรือจะไปก็ได้ <laughs> แสดงว่าเผลอก็เอาเหมือนกัน
เอออ่ะพี่นี่เรามาแล้วแต่พี่ยังไม่ได้มีบัตรคิว
เออก็ใช้ไม่รู้ใช้ของใครเมื่อกี้คันเนี้ย
ใช่แต่แต่อันเนี้ยเราทำมาให้เพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเรามี
เออ เออ
บัตรคิวแต่ไม่มีเลขแต่มีคำว่า echo
อ๋อนี่เป็น
เป็นเป็นคิวคิวของพี่โดยเฉพาะสำหรับรายการนี้
แล้วเอาไปแขวนเขาจะเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจกันไหม
มันจะดูต่างจากคนอื่น
เอออ่านี่นะฮะเป็นหมายเลขเบอร์
พี่หน่อยพี่
Echo มีคันเดียวในประเทศไทย พี่ไปไหนครับ ออกทางนี้ทางนี้เลยครับ นะฮะไอ้เหี้ยเรา ไม่ไม่เรากลายเป็นคนคุมวินอะ ไปไหนพี่ อ่ะไปไปไป มันต้องไปสักคันละ มันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวชาววินหาว่า เราทอดทิ้งผู้โดยสารพี่รอแป๊บนึงครับ อ่ะไม่เริ่มพี่เริ่มเป็นคนจัดคิวเองแล้วไง ที่พี่จะไปเนี่ยเขาเรียกอะไรพี่ ไปแฟลตหนึ่งอ่ะไป โอเค
จำผมได้ไหมผมคนแบบ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับอ่าเหลียวว่าจิตใจนะโอเคนี้เรารอรอรถตรงนี้นะเหลียวว่าได้ก็ไปปลอบเขาเนี่ยนะ อ่าเอา ได้ครับได้ได้
เอ้าคนใต้
ใช่
แต่ว่าได้แต่ว่าได้
ตอนนี้
เอามาจะรู้ อ่า
พี่ก็เป็นนักกิจกรรม
อ๋อ
เนี่ยขึ้นรถกันมาเนี่ยถึงรู้กัน เออ อ้าวไป ครับผม เอาแต่ผมใส่มาแล้วใส่มาแล้วใส่ตีวินแล้วครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้ยคิดถึงอยู่
<laughs>
แล้วเอ้ยไอ้นี่ไปไหนแล้ววะ
มาขับวินขับวิน
โอ้มาขอถ่ายรูปให้หน่อยสิ
<laughs> ไปไหนไหมไปจะไปเชียงใหม่ไปพะเยาอะไรไหมเนี่ยอ่า
พักนี้ไม่เคยไปไหนเลยไม่ไปอ่ะเนี่ยถ่ายหน่อยดิ
เอา
ได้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 
ครับมาเอา ไปกันให้รู้เรื่องไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยลงจากรถ
อ้าวลงจากรถอีกอ้าว
ความหล่อไม่มีเลย
ครับอ่า
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณทุกคนนะครับ
ไปยังไงมายังไง
นี่มาขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาทำรายการกับน้องๆเขา ครับ
รายการอะไร
รายการเดี๋ยวคอยดูชื่อรายการวาไรเต้นเดี๋ยวคอยดู
ไปทำแฟตตีหน่อยไป
ฮะ
ไปตีเยอะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับเข้าวินก่อนตอนนี้วินไม่มีใครนี่อยู่คนเดียว
เอ้ยวินเวินไม่สนใจละ
ต้องไปดูแลวิน
นี่ มานี่ก่อนลงก่อนรถจอดก่อน
ได้ได้
มีน้ำพริกอร่อยมากเลยจริง
ได้เดี๋ยวมาเยี่ยมเดี๋ยวมาเยี่ยม
ไม่รู้ว่าเจออะ
โอกาสหน้ามาเยี่ยม เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปเฝ้าวินตอนนี้วินไม่มีใคร อยู่คนเดียว เดี๋ยวใครมาเอาวินไป
วินอย่างเงี้ยบริสุทธิ์นะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ป่ะไอ้พักไม่เอาโค หมายไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ที่อะไรเลยเฮ้ยณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเว้ยลูกรอลูกรอเฮ้ยแกทำไมอ้วนจังวะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เป็นไงพี่เจอแฟนคลับไปแล้ว
ดี ก็ดี แฟนคลับก็
จะไม่ได้ไปนะจะไม่ได้กลับมาแล้ว
เฮ้ย พูดได้ฟังนะ
อ่า
ฉันยังรักณัฐวุฒิ ใสยเกื้อไม่หายเลย
ครับขอบคุณมากครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะพูดได้ฟังอ่ะเป็นแกเป็นคนดีมาก
อ่า
แหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ไอ้นี่ไม่ดีด้วย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าไปว่าเขา
พูดได้ฟังอ่ะ
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนกลับเข้าวินก่อนไปเลย
อย่าไปมีเมียผู้โดยสารนะ
ไม่มีไม่มี ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปเจอคุณป้า
ครับถ้าทางเอาจริง
<laughs> ถ้าทางจะไม่ปล่อย
ครับก็ไปพบพี่ๆน้องๆนะครับชาวชุมชนคลองเตยซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็แน่แหละเป็นคนที่รู้จักหน้ารู้จักตากันนะครับหรือว่าเคยติดตามความเคลื่อนไหวอะไรของผมอยู่บ้างก็ทักทายกันบรรยากาศก็เป็นกันเองฮะไปไกลถึงขั้นจะชวนไปกินน้ำพริกที่บ้าน ซึ่งเราก็ไปไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในหน้าที่ผมก็ต้องบอกผมรีบกลับมาเข้าวินวินไม่มีใครมีคนเดียวส่งผู้โดยสารเสร็จกลับมาเหลือคนเดียวแกขายดิบขายดีครับวินเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปอีกหลายวินต้องน่าจะต้องเติมพลัง
โอ้โหอันนี้อันนี้คือ บอกตรงๆเลยว่า วันนี้ ตื่นตีสี่กว่าๆครับเพราะว่าทีมงานนัดกองที่วินเนี่ยหกโมงเช้าอาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จผมมานั่งที่วินพักหนึ่งยังไม่ตื่นเลยอะแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็หลายเที่ยวแล้วรอไอ้เนี่ยรอซีนนี้เลยนะครับเย่ Energy Drink
ต้องอะไรสดชื่นตื่น
ซ่าสดชื่นตื่นเย่
นี่พี่เหมือนเป็นคนคุมวินมอไซค์อีกทีหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว
ก็ใช่ไง
โคตรเท่
โคตรเย่ น้องวันนี้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย สิบเที่ยวได้แล้วแป๊บเดียวเนาะ เออ ฟุบฟับฟุบฟับ
ไปไหน
สวัสดีป้า
ของผิดชัด
ครับผม ไปด้วยกันเดี๋ยวผมไปส่งไม่เก็บตังค์ สายสี่นะ โอเค ขอเชิญท่านผู้โดยสาร <laughs> มาป้า
แม่งจะตายอยู่โรงพยาบาลจุฬาแถวนั้นน่ะ
ครับผมขอบคุณมากป้า
แม่งยึดบัตรอะไรได้หมดเลย
สายสี่นะ
เอาได้ตรงนี้
สายสี่พุทธมณฑล
นี่ตรงนี้ไม่ต้องไปถึงนู่น ไปไปดูตรงนี้เหรอ
ได้มาขับวินเนี่ยวันนี้ขับวิน บิดร้อยยี่ร้อยยี่สิบก็พอนะ <laughs> โอเคไปแล้วนะป้าขออนุญาตแป๊บเดียวนะครับ เที่ยวนี้ผู้โดยสารพิเศษ เป็นแฟนเก่ากันมา <laughs> ไป สายสี่สายสี่ไป แล้วไปไหนเนี่ยจะไปต่อที่ไหนเนี่ย เอาไปโรงพยาบาลจุฬาเนาะ ไปชุมนุมเหรอ อ๋อนึกว่าไปม็อบไม่ใช่นะ <laughs> เรียบร้อยป่ะตรงนี้นะ
ครับ
โอเค
ไปขอบคุณครับ
โชคดีนะป้านะสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
แหมเราอยู่กันเป็น
ครับผมเดินทางโชคดีเดินทางโชคดี ตั้งแต่เกิดมาชื่อเต้นเป็นเด็กเกเรแต่ขี้เล่นการเรียนก็เคยเก่งแต่การนักเลงที่จัดว่าเด็กมีเรื่องมีราวกินเหล้าขาวน้ำแดงดื่มไปจากยาเส้นพันลำก็มีบ้างมีรันฟันแทงที่โอเพ่น ได้แชมป์โต้วาทีรายการทีวีช่องสามชีวิตได้ก้าวข้ามไปตามเส้นทางใหม่ ยึดอาชีพนักพูดเรื่องงานกำลังรุ่งแต่ชีวิตเป็นเข็มมุ่งเป็นผู้แทนของคนไทยอายุ ยี่สิบห้า ลงสมัครสสแต่คะแนนไม่พอเข้าสภาไม่ได้ เออ <laughs> และก็จับเนื้อไม่ได้ <laughs> เออ อยู่มา ก็เกิดเรื่องปฏิวัติหลายทีแล้วในสั่งเล่นแบบนี้ก็จัดไป เป็นแกนนำเสื้อแดง นอกจากเข้าสภาไม่ได้แล้วยังจำเนื้อเพลง ตัวเองไม่ได้ด้วย แค่นี้นะครับ สบายสบาย เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทุกเส้นทาง ไอ้เสกมันจะด่าไหมครับเนี่ยจำเนื้อเพลงมันไม่ได้ ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงสี่สิบห้านาทีเบล คนเงียบเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าออกรับส่งผู้โดยสารกันหมด
แต่นี่เขาไปทำงานกันครับ
คนคนขับวินที่เนี่ยเขาทำงานก็
เขามี งานลงของมั่งแบบนานๆจะมีที
ลงของ
ใช่ นี่เขาเพิ่งไปวันแรก
มีขึ้นของด้วยไหม
มีลงเดียว
มีลง
ใช่
<laughs> ชีวิตมันไม่มีขึ้นมีลง ลงอย่างเดียวเลย
มีลงเดียวใช่
ลงของที่ท่าเรือ
ใช่
อ่าเมื่อกี้ตอนพี่วิ่งส่งผู้โดยสารอยู่เบลมีเห็นมีเอาข้าวไปให้แม่
ใช่ครับ
อันนี้คือทุกวัน
ใช่ครับผม บางทีก็พาไปหาหมอศูนย์สี่สิบเอ็ดฝั่งนู้นฝั่งหัวแฟนหนึ่ง
แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบฝ่าห้าสิบหก
แล้วเวลาจะออกมาวิ่งรถแต่ละวันแม่บอกอะไรไหม
ร้อยขับรถดีเขาบอกนะ
เป็นห่วง
ใช่เขาเป็นห่วง แต่เป็นห่วงเราก็ล้มมาสามคันติดแล้วนะ
เอาพี่ขับเมื่อกี้หลายเที่ยวนะเป็นไงบ้างฝีมือจะได้ไหม
ได้พี่
เหรอ
ผ่านเลย
เฮ้ยเวลาพูดสบตาหน่อยดิ
ได้ครับพี่
<laughs> สิ่งหนึ่งที่พี่สังเกตพบก็คือบางคันบางวินและไม่ใช่เฉพาะแค่ใส่เสื้อวินด้วยสิมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยแยกไฟแดงปั๊บเขาสบายใจเขาไปเลยเขาทำกันแบบนี้เป็นภาพปกติ
ใช่
แล้วเบลเองอ่ะ
ผมก็มีมีตอนเย็น
เอา
โลตัสอ่ะ
แล้วแม่บอกขับรถดีๆ
ใช่ <laughs> ทำรอบไง
ทำไมต้องต้องรีบทำรอบหรือว่า
กลัวไม่ได้ยอดนะไอคนอื่นเขาผ่าเราต้องไปตามเขานี่แหละ
ถ้าคนอื่นก็ผ่าไปเนี่ยปั๊บถ้าเราไม่ผ่าด้วยเราตามหลังเขาแล้ว
ใช่ตามหลัง
กลับมาวินทีหลังรอบก็อาจจะน้อยลงก็ต้องแลกละอันนี้พี่ไม่แนะนำนะ
ครับพี่
เออแต่ว่ามันก็มีเหตุผลในตัวของมันอยู่เหมือนกัน
ใช่
สำหรับอาชีพคนขับวินมอเตอร์ไซค์ ไม่ฝ่าพี่ไม่ฝ่าเลยพี่โหยรอได้เป็นวันไม่รู้นะพี่ก็มีเหตุผลของพี่ว่า
ใช่
เออถ้าเราขับแล้วเราบรรทุกผู้โดยสารเนี่ยเราก็ควรจะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกในขณะที่เบลก็บอกว่าคนขับวินหลายๆคนก็มีเหตุผลเรื่องการทำรอบทำยอดแต่ว่าพี่เนี่ยไม่เอาอย่างนั้น
ใช่ ใช่ พี่รอไฟเขียวอย่างเดียว
ใช่ วันนี้วาไรเต้นได้คุยให้ฟังทำให้เห็นและเต้นให้ดูนะครับกับวิถีชีวิตของพี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ณวินแห่งหนึ่งเคหะชุมชนคลองเตยกรุงเทพมหานครพบกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้วาไรเต้นขอไปเต้นกับเบลก่อนนะครับสวัสดีครับ Let's go เบล มาถนนเส้นนี้ก็สบายๆครับ กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่นุยลูกทักษิณรูปหล่อ ไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงคาราบาว เด็กแนว เหนื่อย <laughs> เออร้องไม่เป็นนะเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทุกเส้นทาง